จบจากเรื่องนั้นมาต่ออีกเรื่องที่สองฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์แห่งได้เมียหลายคน
มันไม่ได้หลายแถบนี้
เอาผมมันตกหลายกว่าเก่านี่แล้ว
เป็นยังจังตก
มาอยู่ซื่อๆเลยล่ะ
เออ
นัดประล่องยุดแข่งเพ่งดาบกัน
เออ
ผู้ได้เก่งกว่ากันผู้นั้นเป็นหนึ่งในยุทธจักรซิ่งกันเสียแล้วล่ะ
เอาสิ่งกัน
สู้ไปสู้มากกับสู้เขาไม่ได้เพ่งดาบ มันขี่ลายก็เขาก็ขาตัวตายก็ได้อยู่ไปกับไอ้เศร้ายุด
แพ้เขาสมบอก
โดนหน้าผากาวาสิขาตัวตายมันบ่ตกถือก้อนหินที่ล่ะมันตกถือน้ำลอยไปน้ำปูนไปขึ้นหาดเกาะสำล้านได้เมียอีก
เออ มันจะมาคือได
ผมมันตกหลายกว่าเก่าเลย
เอาคือ
มันถือน้ำ
อ๋อเลยบ่ทันได้หวีผมเลย
วิ
ได้เมียเหรอ
เจ้า หอดประตันหูเมื่อตอนนี้ผู้สาวอุ้มเขาบ่นอนก่อนหรอ
โอ้ ย้อนส่งผมตกได้เมีย เจ้าเลยอยากได้เมียคือเขา
โอ้ยขนุจักจังที่บ่เสียพ่อสลึงกันยังวัง
เลยเฮ็ดคือเขา
เฮ้ย
ไม่เถอะพี่บ้า สิเฮ็ดคือเขาได้จังไดอันนั้นมันในหนังยังวะ
เอาหนังกับคนตัวแสดงว่ามันกบด้วยล่ะ แม่นผมข่อยบ่สัน
หูอยู่คนบ่แม่นกบคนกับคนคนละศาสตร์คนละภาษา คนหนังจีนตัวนั้น
อุ้ยกินกับไทยกับพี่น้องกันคือเก่าล่ะ
โอ้ยจะไปเห็นคือจีนก็ได้เอาเราขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อิจฉาเขากับว่านเถอะ
อีสานจากไหน
มันบ่มีปัญญานะว่าเอากินเอากิน
ปัญญาหยัง
โอ้ยกินมึงนี่แต่เล็ตน
เอาเนี่ย
โอ้ยเล็ตนเป็ดเดยยังง่อยคอนซอนไก่ตีนเป็นเป๋ตีนเป็นเป๋ตีนเลยก็บ่ถึง
เออ
แต่เบิ่งเสียให้
เอาไว้ เฮ็ดจังไดเอาใส่มาเฮ็ดมันบ่มีตั้งวันต่อสิกวนถึงได้ปีหน้านี่ให้มันสมกับหน้าผากนี่
ไปใส่มือผมจะได้มาสั่งมามันแท้
โอ้ยมันบ่แม่นผมบ่มันมันเป็นแนวนี้เองพ่อแม่พาเป็นน้ำซุ่มน้ำสะแนนเป็นน้ำเผาน้ำพันคนพันนี่พันนี่
จัง อ๋อพันปักกิ่ง
พันปัก เจ้าว่าแดง หลงดีใจมืดไว้นึกไว้หมาพันปักกิ่ง
ยังว่าเขายองจะของสิ
วาดว่าล่ะเพิ่นคนล่าเรื่องแจ่มใสจิตใจเบิกบานบ่เจ็บบ่ป่วยเด้อเว้าน่วงหัวมวนไปเรื่อยได้เดียวนี่
บ่หูอย่าเดาหน้าไว้ผิดมัด
พี่จังได๋
ข่อยเห็นพ่อตายแล้วคือว่าไข่บ่ห้อยป่วยไข่ขิงมอนไผสิหอมปัวคือข่อยป่วยอยู่ลักษณะสูงเงิน
เจ้าน่ะบ่ป่วยจังได๋
นอนบ่หลับหนวกหูอยากไล่เสียสุขภาพจิต เมียมันเถียงกันเถียงเศร้าเถียงแรงข่อยนอนบ่หลับตายกูตายกูสิมาจอยตายย้อนเมียเถียงกันบ่ได้รับได้นอนเนี่ยบ่น้อ
เตี๋ยเบิกเตี๋ย เออ
คิดได้ไปเปลี่ยนก็เลยไปบอกผู้เฒ่าผู้โถมาสั่งสอนให้
ใครแน่ยังคือท่านเอาเพิ่นก็มาสอนให้อยู่บ่ล่ะ
ให้พ่อบ้านประธานเมืองมุละมาสอน
ใครแน่
สู้จะเป็นให้เป็นหื้นตีแหละแต่ผู้อื่นเขาเจ้าเจ็ดคนเขายังเว้ากันจากันได้สู้สองคนเถียงกันนะก็เราได้บ่อายบ้านไกลเฮี้ยงเฮี้ยงเขาบอกนะ
ผู้เฒ่าว่า
ตอนนี้ต่อไปเจ้าให้เจ้าด่ากันเด้อเด้อ
นั่งฟังอยู่บ่ล่ะใครเรียบร้อยอยู่ดอกบัดนี้
พอผู้เฒ่าลงเฮือนวิทย์ปั๊บผู้เมียใหญ่ลุกขึ้นจับฟ้อย
เออสิกวดเฮือน
มันจะฟาดหัวเมียน้อยตี
เอา
เนียดขึ้นปั๊บนั่นเห็นบ่ล่ะเป็นน้ำมึงละมาญาติผัวกูผู้เฒ่าจะได้มาสอนหอนเฮือนหอดซ่านปะนะ
ปาด
กูเมียหน่อยก็บ่ยอมไปลุกกองจ้องทำเอฟาดไหมมึงกล้าฟาดฟาดแบบ
เอาไป
เป็นน้ำมึงละมาเอาก้อนกูกูจะได้เป็นเมียหน่อยพะนะ
เสียงไปหูนั่น
เถียงไปข้างๆคู่ๆโอ้ยกินมันก็บ่ตั้งใจกินติจำปนฟาดตากันตินี่มองก็เฮียด
เมียเจ้าหันบอกปาด
หามาสู้กินบ่แหมาจำฟาดตาขันกูอดบ่ได้กูจิ
นั่น จนเจ้าได้วื้อปานน่ะบ่เยอะนี่
กันบ่ปากก็ทำเป็นเหิมเด้อ
นั่น
คนน้องมันมีขีดจำกัดได้ ก้นจิตทำกูบ่อุ้มสันแล้วก็
นั่นคอยเห็นด้วยเลยคันเจ้าวือสตะดนผู้เฒ่าบ่ต้องมาสั่งมาสอนเลยเรียบร้อยไปเลย
เดี๋ยวก็จะหาว่าข่อยรังแกลูกเมียอีก
นั่นเห็นบ่
มันสิอดได้บ่ก็
นั่นเห็นบ่ล่ะเพราะเงื้อเท่านั้นล่ะยุบปันพักหนึ่งเศร้าจำปนวิเสตากันเลย
มันมาวี่ใส่ตาข่อยวิธีบาดนี้ เอา มาเอา
เดี๋ยวเอากำลังเว้ากันเรื่องเลี้ยงแขกเลี้ยงคนได้เยอะนี่
คันว่าเลี้ยงเป็ดก็สมาสิได้กิมย้อนไปมันลึดเองได้ล่ะ
อัน งานกินดองได้กำลังเว้านี่
ข่อยบ่จัดงานบวชพี่บ้าที่บวชลำไรปานนั้นมันพญเผา
อันค่าดอง150,000ได้กำลังเว้าแต่งงานลูกสาวเจ้านี่
เนาะ เย้าค่าดองเท่าไดเจ้าก็สิมากินหมดนั่นติ ค่าดองลูกข่อยก็สิไว้เหลือให้ใส่พอสลึงไว้ล่ะ
เบิ่งตี เราสิบ่ขางัวเลี้ยงหมูเบิ่งแน่
ขายยังงัวมันได้กินดีมันสิหนีบ่คน
วันนี้ก็เสียจังอยู่หั่น
ตูดอยู่ตูดกินอยู่หั่นแล้ว
บ่มีตูดจินเศร้าเว้ารถ
บ่มีแล้วบ้านเจ้าบ้านข่อยมันยังมีอยู่
มันเป็นจังไหนคนตูดจินน่ะนี่
เป็นแต่สั่งคือสิตาย
เออ
บ่ได้เอิ้นบ่ได้เซิ้น
ที่
บ่ได้ยินข่าวว่าเขาสิเป็นการเป็นงานขึ้นน่ะมันสินอนบ่
เอา
ให้หยัง
นอนก็นอนบ่สนิทยันบ่ไปลักซีนงัวเขาบ่ทัน
โอ้
เฮิงสิต้นเสาผู้เมียเอิ้นเขาในเฮียนก็บ่เข้าไปตัวเสียงหมากัดกันลูกตึงตั้งเศร้าได้เสียผ้าแต่งตัวจักฟ้าจักฟังพี่
พูดนะ ตั้ง อ้าวติดกระดุมก็บ่ถึก
ติดกระดุมก็บ่ถือเอาเขาในบ่ได้เสียซัฟฟารี
เสื้ออีหยัง บ้าที่เสือซาฟารีเขามาเสือเขาใน
บ่เคยมีนี่แหละล่ะ
เอาไปเอามาจะใส่
ผู้เมียรับจ้างซักเสื้อซักผ้าผู้อื่นมาแล้ว
อ๋อข้าวเศร้ามาใส่รถปุ่นน่ะ
ปลาเสียนากยานแต่เขาว่าเจ้าของบ่มียัดลงลึกบ่ได้ก็ดึงย้อนไปใส่
ซื้อจักบาทมาจากโซ่แท้
บ่ได้ซื้อดอกเตือนน้ำมันดูเขาก็แถมให้
โอ้ถ้าแก้รถติ
อ๋อเหลือง
บ่แม่นเฒ่าแก่รถของเฒ่าแก่รถ
โอ้
ๆโอ้ยอยากโซ่แพง
ไปฮอดแล้วเพิ่น มิดตีลีอยู่เขาบ่ทันขาฮอดงัวมันไปเดือกโพด หมามันกัดกันตั้งหาก
ลบมา เอาก็ลบเมื่อบ่บัดนี่
บ่แล้วลบเมื่อจนได้กลับไปสิท่านเนาะก็นั่งอยู่หั่นแล้ว
นั่งเอามาคือเบงแท้
นั่ง มันบ่แม่นเด้งเสือมันฟีดมันบ่แม่นเสือเจ้าของ
เอามัน คือเป็นเอียงไปจังซั่น
บ่เอียงก็บ่ได้กระดุมมันบังคับอ่ะ
แน่ เอา
พอนอนนั่นลุกแล้วก็ไปเกาตีนก็ละลุกน้อยทิ้งนะ
มันยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยไปสมกระทิ้ง
เขาให้บ่ล่ะ
เฮ้ยเขาเป็นงานเขาก็ให้ตัวเนาะคันบ่เป็นงานไปขอมากวาเขาสิให้หัวคน
อ๋อ ลิ้นให้พร้อมเลย
เขาสิลิ้นให้ก็บ่ให้เขาลิ้นสุดสิเฮ็ดแบบสามล้อสึกเลขกูบ่กินดอก
เออ
กินแบบผู้ดีสู้เคยกินบ่ มีสมบัติผู้ดีในการกินเหล้ากินยาเนี่ย
โอ้ยบุญล่ะ
ค่อยเว้าค่อยคุยกันฟ้าฟังไปยังงานเจ้าของตัว
นั่น นี่รักษามารยาทอีก
พักนั่งอ่างยาเขาควงหอมตุ๊บเตรียมไว้ไป
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ขั้นแขกไปใส่ผ้าจะให้เขาเจ้าเกือเขาเจ้าเขินสั่งผ้าได้ผ้านั่นเจ้าของลิ้นเองเด้
นั่นสั่ง ลิ้นไปเลย
ลิ้นไปน้ำบอกเขาไปน้ำแง่บ่ว่าล้นแก้วเราว่างขวดปุ๊บกูโตตายกูตกกับยก
เฮ้ ยสุดลัดเลยหมดจอย เป็นไงล่ะ
เนี่ย
งงเลย
งงเลย
จักสั่งยังเขาไว้แนวบูบาดเนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่าง
หน่อยทิ้งออกฤทธิ์ไปคนละทางบาดเนี่ย
เมาเหล้าแล้วบัดนี้เอา เมาเหล้าแล้วบัดนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแลบลิ้นปานงูมันเกาหน้าเกาตาน่ะ
นั่น
เอาไปแล้ว
เอาเมาเหล้าแล้ว
น้อยทิ้งเฮ็ดเป็น ยืนโยกแล้วเอาหัวคำขางเราแล้วมัน
ไหวซ้ำ
จงเจริญ
อวยพร
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้สองเทื่อละไหว
โอ้ยอวยพร
เมื่อการได้บอกก็การเรียนการเรียนเต็มเสียเรียบเสียสักรับ
ย่องกินย่องกินเอาไหวสามเทื่อละ
โอ้
เสียเจ้าเดี๋ยวเสียมันบ่บอกกอกเห็นคนหลายๆแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเอาไหวสี่เทื่อละ
จงเจริญ
เอาเนี่ย
จงหาเทื่อละ
ขาพี่เรียกเวลาพี่เรียกเวลา
โอ้พุ่นล่ะสั่ง
โหล่ะ
เดี๋ยวขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
การเลย อ๋อสิไปเลยเว้ยบ้านนี้
นะ
ไหวหกเทื่อละเอาไม่ยังเลยนั่น
ใส่เกือบ
เอาคือบอกกลมลงใส่ดีๆ
ก็มาลงกินหลายบ่ท้องแน่น
เอาเนี่ย เกิดเป็นหยังมันสิใส่ยากแท้
มันบ่มันเกือบเจ้าของ
เอา ไปใส่ของเขาเจ้าเห็นหยัง
สิลักเกือบสกอร์ผู้อื่นเลยเหรอ
ว้าย
ปาติโต
เจ้าของบ่ได้ใส่มาบ่
ใส่มาอยู่มันคนละยี่ห้อ
ของเจ้ายี่ห้อหยังล่ะ
โอตานิ
ว้ายเกือบยางรถยนต์
ตอกตะปูจนซอยหมดแล้วแม่
เอาเอา
ยัดจังไหนมันก็บ่เข้า
เอา
มึงคือโพดแท้
อันนั้น
เกือบมันน้อยโพดว่ากลมจับปั๊บ
ใส่
ยัดใส่ถุงเจ้าของ
เอา
ลงเฮียนเลย
นั่งปั๊บลงอีก
เอาบ่ไปบ่เอาไหว
เอา
จงเจริญ
เก้าเทื่อละบาดบ่ไป
ตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง
บ่ไปใส่มาใส่
ปา
บ่
ห่วย
ตู้ย้อนผ้าสาดเขาปูไว้ดีๆหันไปมืดขวดน้ำขวดทาลมนะเล่นนาด 3-4 คนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นละปูสาดน้ำก้นจะถปอบอีก
เออ โอ้ย
แดดออกบาดจักขี้หูขี้ตาห้อนเหงื่อไข้มุนมันเข่าเก่าขี้ไข้บัดขี้มูกใสไหลพัน
เอา เอาละบาดนี่เอาแล้วบาดนี่เอาแล้วเอา เอา
เมื่อสภาพทมน้ำลายกับบ่วิดปะ
เอา แป๊บเอา เป็นไงล่ะ
หอยอ่อนตอนอ่อนตอนอยู่ข้างเด็ดปั๊บ
เด็ดเลย
ติดไว้
ติดปั๊บเอามาฟงใส่ไข่ได้นี่
สิกระติดเบิดแห้งมันก็เกี่ยวมาถึงนี้
แค่แน่
ยองยองจังไดก็บ่แห้งมันบ่หน่อยเด้
โอ้ย ขี้เดียดได้กูบัดนี้
อันแขกมาใหม่บ่ทันรู้เรื่องรู้ราวมานั่งลงใกล้ๆออกก็มาฮอดว่าพระ
ว้าวที่เป็นตะขี้เดียดพะโลเนาะ
รอเสร็จมือ
โอ้ย
ลูกกองจ้องขึ้นก้นขี้ทางสามเสียยังเศร้าเขาในครัวพุ่น
เอาเนี่ย เอา
จะไปลักซีนเขา
บ่แล้วสิไปเสิร์ฟสันตัวบาดนี่
โอ้
โอ้บ่
พระเขาก็แต่งไว้
มีผู้นั่งนำบ่ว่าเยอะนี่โอ้สมพอลูกหนีเนาะ
บ่ ตูดไปหาเขาก็เขาหนีอีกแล้ว
เขาขี้เดียดเขาดีแล้วเหรอ
จมได้พระเขาละเซินอยู่จังเสีย
จะไปเสิร์ฟย่างก็บ่ได้
พวกเขาลบก็ลบอยู่จังสิน้ำต้มเต็มถ้วยเฟียดออกหมดไง
เฮ้ย
เหลือแต่ตอนโคโลอยู่ว่างแบบปั๊บหยิบก้อนเขาเลยเนี่ย
โอ้บ่ทันหอดแขก
ใส่เลยยำอวดอวดคืนนี้
โอ้กินละบาดเอ้ยติดคอปาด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 
โอ้ยเต็มแล้วยังมาเศร้าอยู่
มันบ่ทันเต็มเดี๋ยวเอามันลงมาหอดนี่มันฟงขึ้น
เอา
มันคือบ่ล่องซะน่ะ
เอ็นมันก่ออยู่แค่เอาเพียง
ว้าย ปั่นไก่กินยาง
อดออกทันทีสิปล่อยลงยังบ่ปล่อยยังดึงบอกเอาไว้เลย
เอ้ยถิ่มไป
ถิ่มลงใส่ถ้วยเก่าละ
เฮ้ยเป็นตะขี้เดียดเถอะน้องนี่
โจมไปแขกเขาสิกินบ่เขาลูกนี้หมดเลย
โอ้ยเขาขี้เดียดขี้ไล่เขามันข่อยบ่ให้ขึ้นคนเด้อ เจ้าจำหน้าไว้ได้เอาคนแบบนี้อย่าเอาการไปเสิร์ชมาเทบ้านเทเมืองเขาสิเว้าพื้นซื่อๆว่ามีคนแนวนี้กวนงาน
แม่นๆอยู่
จำหน้าได้บ่ล่ะ
โอ้ยหูจักเขาน้ำตะกุนพุ่น
ไผเรา
ข่อยนี่ละ
คือตาย ว้ายเอาไปเอามาเว้าพื้นเจ้าของตัวสนี่
เขาตาตีเบ้ยขี่ข้านหลายอย่างเขามาตูดจินบ่ขาหอนงัวแม่ที่ขี่ที่น้ำ
ขาหมูขาหมู
หมูกับว่าขา
บ่ขาหมูเสียวยังขัว
กระทะ
กระทะ หูโยกระทะขวดสิขวไก่ขวหมูหรือขวหยัง
ขวจุจี
ขวจะ
โอ้ยภาษาจุจี
ไว้หายากคือหยังนี่ สมัยซื้อมือนี่ไถในแท้ๆมีแต่ใส่รถไถเมื่อไหร่
อย่างมาเกี่ยวหยังก็รถไถ
โอ้ยมันก็อยู่กับขี่งัวขี่ควายเฮาปล่อยงัวปล่อยควายลงทงลงทาสมัยก่อนนะยามมาแรงไปขวเอาที
ของจุจีนี่นะ
สมัยนี้มันมีเจ้าสิไปเอาไสบัดนี้
ตลาดนัดโคกระบือมีอยู่
ไปเอาหยังอยู่หั่น
ขี่งัวขี่ควายแต่อยู่หั่น
โอ้เอามารอเป็นจุจี
พอมึงสิพารอขี่งัวขี่ควายเป็นจุจี
มันเป็นจังได๋สั่น
เอามารอจุจีมันบินมาลง
อ๋อพวกจุจีบินมาลงเฮาขุดเอา
บ่ได้ขุดยาก
เสียจังได
ฮักกะมุงเขียวปูร่องไว้ที่เอากวางมาหั่นมันบ่ล่ะซ้ำกันก็เฮาเปิดตลาดนัดจุจี
แม่นเลยเว้ย
มันหมุนลงไปเจอมุงเขียวกองเอเล่อยู่หั่น
บินบ่ลงเลย
เฮาก็ตุ่มดีเสร็จแล้วไปล้างน้ำล้างมันจืดเลยได้สะออกดำปื้อๆเหลี่ยมยาบ
มีแต่จุจี
มีแต่ในบักคำสา โอ้ยแผ่นดินกว้างต่อกว้างกูตั้งมาพอคนจังที่แต่
มันแม่นควบไข่ดีละ
คนจะได้มาตั้งมักดันก็ดอกกระเดียบปานนี้แท้
พ่อลุงมันเดินบ่คือกันแต่พ่อลุงสิบ่สู่ฟังเด้อเดือน12ฟังไทยฟังลาวบ่เดินเดือน12นำเด้
เอิ้นหยัง
เดือนเที่ยง
นั่น
เอาเอิ้นบ่คือกันซั่นบ่
โดยขน้อย
ห่วยอันก๋วยเตี๋ยวเอิ้นหยังเหรอ
เอิ้นเฝอ
นั่น
โอ้ขนมจีนเด้
ข้าวปุ้น
นั่นสั่นแหละ
ไอติม
กะแล่ม
นั่น
สนามบิน
เดินยนต์
คนกระโดดร่ม
คนโตนจ้อง
ฟุตบอล
หมากโป้งยาง
สิแต่งงานลูกสาวหรือสิมาเฮียนภาษาลาวมื้อนี้
ถามเบิ่งฮะไปสิเอิ้นถึกสะดอก
มันคนละเวลามื้อนี้เป็นมื้อแต่งงานสิเฮียนที่หลังจังเฮียน
อันมอเตอร์ไซค์เอิ้นหยังคือเฒ่า
รถจักร
รถจักร บ่อนซ่อมมันเด้
ห้านแปลงรถจักร
ห่วยบ่คือกันอีหลีตัว
ห่วยบ่เลยเว้ยเนาะ
จักรยานเอิ้นหยัง
รถถีบ
แห่นมันเด้
เขารถถีบ
ห่วยโอ้บ่คือกันเนาะอันนี้มันหยังนี่
มง
นาฬิกานี่นะ บ่อนซ่อมมันเด้ล่ะ
ก็ห้านแปลงมงไปนี่ละ
โอ้คันแปลงนี่ซ่อมรถ
แปลงซ่อม
โอ้บ่คือกันอีหลีเนาะอันนี้มันหยังนี่
ทรงฮนงอยู่นี่ทรงนี่
ขาวๆนั่นดิ
เกิบด้านใส่อยู่
เกิบคู่นึงไหลไปไหนคือฟังพุ่น
ค่อยซื้อ800,000 กีบ
โอ้มันคือแพงแท้
แพงก็บ่เป็นหยังดอกขั้นเจ้ามักก็อมเอาตัว
ห่วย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 
เจ้าสิไปตีเราหยัง
แล้วบอกเคยอมเกิบเว้ย
เจ้าบ่เข้าใจภาษาลาว
บ่เข้าใจจะได้ไผก็ได้ยินตัวนึงหันบอกให้อมเกิบ
ก็ได้ยินตัวข่อยเว้าสู่ฟังแหม
แล้วเสกข่อยอมมันหยังหั่น
ภาษาลาวภาษาแถวหลวงพ่อบางนั่นถ้าว่าแพงขั้นเจ้ามักก็อมเอา
ฮะ
ภาษาไทยนั่นแปลว่าต่อเอา เขาบอกอมเจ้าก็จะขับเกือบเปลี่ยนเขาป้าหรอตะบอก เข้าใจภาษาที่จะฟังแต่ว่าอมต้านก้าวขอนี่ที่ละ
บ่คือกันอีหลี
โอ้ยมันบ่คือกันหลายสิ่งหลายแนว
บ่เอา
จังฟังพุ่นหนังสติ๊กเขาบ่ได้เอิ้นหนังสติ๊กเด้อพอ
เอิ้นหยัง
ยืดยิง
ห่วย
แม่ไง
หาหยัง
เอาคือบ่มีคน
อ้าวบ่มีจะได้ข่อยกับลูกข่อยนี่
มันบ่แม่นหมายถึงเจ้ากับลูก เอาลูกเคยก็บ่เอิ้นแขกเอิ้นคนทีเดียวนี่
เอ้าก็บ่าวเล่าก็สาวไทย
มันผิดสังเกตแต่กูเข้าตีนบ้านมาทีแรกแล้ว
ผิดมองไหนพี่
บ่ได้ยินเสียงหมาญาติกระดูกกัน
เอาแม่นนะเว้ย
เขาเป็นทางเฮาน่ะปาดที่โธ่ เสียงเขียงดังสนั่นละปานนี้
เออแม่น
ซุ่มซ้อยหอมแสบหูแสบตาจนบ่แห้งแล้ว
เออ
นี่เลยมีซีรีส์อยู่หาแมงวันสิตอมขั้นหัวตัวเดียวก็บ่มีวันนี้
อ๋อต้องเอิ้นคนมากินละมั่วโคไก่กินดอง
เออ
บ่าวเล่าวสาวไทย
เออ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านมาประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านฮอตมาแต่ญี่ปุ่น
โอ้ไปเบิ่งงาน
ไปญี่ปุ่นถึงมา
อ๋อ
ไปญี่ปุ่น4 ปีฮะอ่ะผู้ใหญ่บ้านแท็กซี่
ไปเบิ่งงาน ดีจ้ะล่ะ
ซื้อแล้วแท็กซี่อันเพิ่นมาแล้วหิมะนี่
ไปเบิ่งการเบิ่งงานเพื่อที่มาพัฒนาบ้านเมืองเมืองฝาย
มาแต่ญี่ปุ่น
皆さんこんばんは。
ยัง
三人誰社長。
ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแบบเนี้ย
นี่ไหม
เขาจะเว้าภาษาญี่ปุ่น
โตฟังเข้าใจบ่นี่
บ่แล้ว
ไม่ขี้หลายตายมึงแท้
เอาเจ้าฟังเป็นอยู่
ผู้ฟังเข้าใจกะฟังเอา
เสียกันเสียกันได้เอา
社長。
เออ
三人誰？
บ้า ว่าเฮาตาเลวะนี่
เป็นน้ำแวนเป็นน้ำแวน
เอา
บ่แมนบ่แมนเป็นคนสายตาบ่ดีซื่อๆ
例じゃないよ。私話すは、あなたは誰？
บ่เอาแล้วบ่มันตาเลว
ห่วย
ไปวัดสายตาแล้วไปหาหมอหมอแล้วหมอเขาตรวจแล้วว่าสายตาบ่ดีสายตาสั้นต้องใส่สายตา
どこ仕事？
หืม
仕事どこ？
กินมะโก มะโกมันต้องนาไถหน้าหุด ขั้นไถหน้าหุดมะโกต้นมันสุกก็พอกินอยู่ดอก
เออแม่นแม่น
ถือว่าเอา
ถึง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 
สิแมนตัว
ขั้นหน่วยแกมันก็ต้มไว้ถัดเอาน้ำฝาดมันออกดอง หมากสุกมันดูดในมัน
เออมากูเซ
มือใบมันใบขี้ตุ่มมือแหล่ได้มัน
わからない。ขี้เงาよ。
ขี่ไม่เงา มันโมโตใหญ่พอที่ได้ขี่ได้ ลองไปจับให้มันตอดบางทีนั่นหายาใส่บ่ได้เด้นั่น แล่นหาจมหำกล้วยดอนปฏิโท
ไปจมไม่เหี่ยง
ยาแก้มัน ยาถอนพิษต่อ
อ๋อถอนพิษซะบ่อ๋อคันไม่เงาตอดนี่ไปจมหำกระดอน
จมมันจ้ะ
โอ้
คือกันกับหมอดาดมือเขาดิจับหามองดิจับหูปั๊บไปเศร้าห้อนเลย
โอ้สะหอน
ลักษณะเดียวกันนะ
โอ้อย่า
わからない。ขี้เงาよ。
ขี่ไม่เงา มันโมโตใหญ่พอที่ได้ขี่ได้ ลองไปจับให้มันตอดบางทีนั่นหายาใส่บ่ได้เด้นั่น แล่นหาจมหำกล้วยดอนปฏิโท
ไปจมไม่เหี่ยง
ยาแก้มัน ยาถอนพิษต่อ
อ๋อถอนพิษซะบ่อ๋อคันไม่เงาตอดนี่ไปจมหำกระดอน
จมมันจ้ะ
โอ้
คือกันกับหมอดาดมือเขาดิจับหามองดิจับหูปั๊บไปเศร้าห้อนเลย
โอ้สะหอน
ลักษณะเดียวกันนะ
โอ้ยาโบราณ
จมตัวแม่ได้บ่
ใช่
จมตัวแม่ได้บ่
บ้านเจ้าตีตัวแม่ไม่หำ
โอ้แม่น
เอ๊ะ
ตัวแม่มันก็มีหูต่อ
เล่าบ้านนอก
なんだよ、言葉わからない。
ฮะกินเท่าไหนที่ว่า
โอ้ยข่อยบ่ได้ว่าจังซั่น
เว้ย
มันมาแม่นได้ยำอย่าไปยำ
เว้ยเว้ย
ข่อยบ่ได้ว่าแนวนั้นเด้อเดี๋ยวนี้
นี่นาลานาลาอย่าไปยำในมันขม
เอาเท่าห่า
เลียเลียเลียเลือดเอา
เอาเบิ่งกันเด้อนั่น
มาว่าสมผู้เป็นบ่
เว้ยมันบ่แม่นเบิ่งข่อยฟังเพิ่นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นไงเอา
ครับ
เจ้าเว้าหยังน่ะนี่
ว่าหันบ่
เออ
ภาษาญี่ปุ่น
นั่นเห็นไหมล่ะ
ห่วย สมพ่อบ่ฮู้เรื่องกันเด้อเพิ่นบ่แม่นคนญี่ปุ่นเพิ่นมาจากประเทศลาว
ฮะ
ฉันมักผู้บ่าวลาวสิมามักผู้สาวไทย
มาแต่เล่า
อ่า
โอ้ยเห็นตาตีๆว่ามันญี่ปุ่นกับยาวเลยเดี๋ยวไปข่อยกระได ไม่อยากอายปากเจ้าของแต่เนาะฮะเนี่ย
กูสมาธินั่นนั่นนี่
โอ้เพิ่นมาแต่ลาวซั่นบ่
คน
ไอ้ญี่ปุ่นมากูก็แปลคือกันละเว้ย วุ่นคือกันละวะ
โอ้มาแต่ลาว คือคนตัวละเนาะ
คือ